สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเรียนรู้เรื่องหน่วยฤดูหนาวนะคะ เรื่องประโยชน์และโทษของฤดูหนาวนะคะ ก่อนอื่นเรามาพูดเรื่องประโยชน์ของฤดูหนาวกันก่อนดีไหมคะ ประโยชน์ของฤดูหนาวก็คือ อากาศเย็นสบายนะคะ มีหมอก มีลมพัดเอื่อยๆ เป็นยังไงคะ เด็กมีความรู้สึกว่าไง อบอุ่นหรือเย็นสบายใช่ไหมคะ แล้วก็ทำยังไงคะ สถานที่ท่องเที่ยว ถ้าตรงไหนมีเมฆ มีหมอกเยอะๆ ที่ไหนภาคไหนเอ่ย ใครรู้บ้างอ่าภาคเหนือค่ะ เราไปเที่ยวภาคเหนือนะคะ ไปไปทำไมคะที่ภาคเหนือ อ๋อ ไปดูอากาศเย็น ไปดูต้นไม้ ไปดูดอกไม้นะคะ ไปดูเป็นไงคะ ขึ้นไปบนภูเขาจะมีอากาศเย็น จะเห็นดอกไม้สวยงามมากเลย ถ้าคนไหนได้มีโอกาสไปเที่ยวฤดูหนาวในภาคเหนือนะคะ หรือภาคอื่นก็ตามนะคะ แต่ที่คนนิยมกันมากครูว่าน่าจะเป็นภาคเหนือนะคะ เด็กๆลองไปเที่ยวกันดูนะคะ และโทษของฤดูหนาวคุณครูขอบอกเลยค่ะ โทษของฤดูหนาวก็คือทำยังไงคะเด็กๆ ผิวแห้ง ปากแตก เป็นยังไงเอ่ย บางคนไม่ชอบอากาศหนาวเป็นไงคะ หนาวสั่น และอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราแบบคิดเลยว่าโอ้ตายแล้วถ้ามีฤดูหนาวเด็กๆต้องทำไมคะ ต้องอาบน้ำอุ่นก็ทำให้เราเป็นไงคะ เปลืองค่าไฟค่ะ เพราะเราต้องทำยังไงคะ ก็คือต้องมีเครื่องทำน้ำอุ่นเพื่ออาบน้ำก็ทำให้ตัวเราอบอุ่นไงคะ เด็กๆ อ่ะ และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ